สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kwang The Reader นะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เนื้อหาในคลิปนะคะจะเป็นดวงโดยรวมค่ะ จะไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อกวางอยากให้นำมาเป็นแนวทางในชีวิตมากกว่าค่ะ ที่จะเอามาตัดสินใจนะคะ ในชีวิตนะคะ เอ่อ ถ้าเกิดต้องจะต้องตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กวางแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ ดูกับกวางก็ได้หรือดูกับท่านอื่นก็ได้นะคะ เราจะมีข้อมูลของท่านนะคะ แล้วก็เออดูเป็นเอ่อดวงของท่านเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ มันก็จะมีความแม่นยำมากกว่านะคะอ่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะจะอยู่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนแล้วนะคะ ก็ Happy Chinese New Year นะคะ ดูหน้ากวางก็น่าจะจะรู้ว่าน่าจะเป็นเชื้อสายจีนนิดหน่อยนะคะอ่ะจริงๆแล้วนิดหน่อยจริงๆอ่ะวันนี้กวางก็จะมาแนะนำอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแผ่นทองค่ะเอ่อเดี๋ยวจะมีการไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะ ก็คือไฉสิงเอี๊ยะนะคะ ถ้าภาษาไทยก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณนั่นเองนะคะ แผ่นทองค่อนข้างสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะ เอ่อแผ่นทองนี้ค่ะ เผื่อใครอยากจะไหว้เทพเจ้าโชคลาภนะคะ ก็สามารถมาสั่งซื้อกับกวางได้นะคะ เอ่อแล้วก็จะ รู้สึกว่าภายในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เอ่อ เลิกในการไหว้เทพเจ้าโชคลาภนะคะ รับเทพเจ้าโชคลาภมาจากสวรรค์เนี่ยนะคะ จะอยู่ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ สามสิบเอ็ด มกราคม ตั้งแต่เวลา ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ เอ่อ รับโชค เอ่อ รับโชค รับ รับเทพเจ้ากลับมานะคะ ส่วนใครนะคะ เอ่อ แต่ของที่จะไหว้อะค่ะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามวัดจีนได้เลย เขาก็จะมีจะมีจัดเซตไว้ให้นะคะ กวางก็จะแบบไปหาตามวัดจีนนะคะ ส่วนใครมีกระเป๋าตังค์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าตังค์แบบไหนก็แล้วแต่นะคะ กระเป๋าตังค์ที่ใช้อยู่ประจำนะคะ ก็ให้เปิดนะคะ เปิดซิปไว้นะคะ เปิดอ้าไว้หรืออะไรแบบนี้นะคะ เพื่อแล้วก็วางไว้ระหว่างที่ไหว้ไปนะคะ เพื่อที่จะเงินทองจะได้ไหลมาเทมา หลังจากที่ไหว้แล้วนะคะ ก็เอาแผ่นทองแบบนี้ค่ะ ใส่ไว้ในกระเป๋าพกไปไหนมาไหนนะคะ ก็จะเสริมในเรื่องของเงินทองได้ค่ะ เรื่องของโชคลาภได้นะคะ อืม ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละจริงๆนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องพลังงานดีกว่าค่ะ มาเข้าเรื่องเลยนะคะ อ่ะ กวางจับได้ไพ่ใบนี้นะคะ เขาเขียนว่าไม่อยากฟังนะคะ ดูอารมณ์เด็กๆนิดนึงนะ มันก็ค่อนข้างตรงตัวเลยค่ะ ใครพูดอะไรมานะคะ ไม่ว่าจะเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะคะ เราก็อิกนอค่ะนะ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจนะคะ รู้สึกว่ามันไม่มีค่าไม่จำเป็นจะต้องฟังหรืออะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นในเรื่องของการงานค่ะ อาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ติเตือน เออ ติเตียน ใช่ไหมเอ่ย ติ เออ ก็คือประมาณว่าเตือนคุณนั่นแหละค่ะนะ เตือนคุณ เออ อยากให้คุณทำแบบนู้นแบบนี้นะคะ หรือว่า เออ พยายามที่จะ เออ พา พาเราไปในทางที่ดี คุณก็รู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ รู้สึกไม่อยากฟัง มันน่าจะไร้สาระนะ หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ในเรื่อง เอ่อ เรื่องเงินด้วยนะ ใครเตือนใครห้าม อย่าเพิ่งไปลงทุนอันนี้ กลับไม่ฟังทำตามใจตัวเองซะส่วนใหญ่นะคะ เรื่องความรักก็เช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ เอา อา อาจจะเป็นเอาตัวเองเป็นที่ตั้งค่ะนะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง กวางก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนค่ะ เอาแต่ใจตัวเองนะคะ แล้วเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ฟังแต่เสียงตัวเองค่ะ แต่ไม่ฟังเสียงคนอื่น ดังนั้นก็ต้องอยู่คนเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะอยู่กันเป็นคู่นะคะ คุณก็ต้องฟังคู่ของตัวเองค่ะนะ ฟังคู่ของตัวเองเนาะ อันนี้เป็น อ่า ในเรื่องราวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะว่าสถานการณ์นะคะ ต่างๆของคนโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่เนี่ยจะสอดคล้องยังไงบ้างกับการที่คุณ acting แบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันค่ะ นะ คนโสดนะคะ มีไพ่สอง สอง สองไม้นะคะ ตามด้วยสิบดาบค่ะ แล้วก็ตามด้วย เอ่อ แปดเหรียญนะคะ ตามด้วยเด็กถือดาบค่ะ แล้วก็ เอ่อ หกเหรียญนะคะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีอ่ะกวางดูพลังงานเก่าก่อนเนอะ ช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกยังคงเจ็บอยู่นะ ในเรื่องเดิมๆ เรื่องอะไรแบบนี้นะคะ บางทีนะ คุณอาจจะไม่สนใจใครด้วยซ้ำ พยายามจมอยู่กับ เอ่อ ในเรื่องเดิมๆ จมอยู่กับสิ่งที่มันทำให้ตัวเองเฮิร์ตมากๆนะคะ เอ่อ ไม่ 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 ไม่คิด ไม่มองโลกกว้างเลยอ่ะ เออ ไม่คิดที่จะออกมาจากจุดจุดที่เราเจ็บปวดเลยนะคะ คุณอาจจะอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ แล้วก็เรื่องใหม่ๆนะคะ คุณอาจจะมีการ เอ่อ ย้ายถิ่นย้ายฐานไปทำงานในที่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าได้รู้จักใครก็ได้ค่ะ ที่มี เอ่อ ลักษณะที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างถิ่นต่างภาษาอะไรแบบนี้ค่ะ เข้ามาในชีวิตคุณก็ได้นะคะ อืม เข้ามาคุยทำให้ชีวิตคุณ เอ่อ รู้สึกสดใสมากขึ้นนะคะ แล้วคุณก็ยังรู้สึกว่าบางทีการที่เขาเข้ามาแบบนี้ บางทีคุณรู้สึกกับเขามาก นะ คุณรู้สึกกับเขามากนะคะ บางทีนะ คนเตือนอะไรคุณก็ไม่ฟังนะ อาจจะมีเพื่อนมาเตือนคุณแล้วก็ได้นะคะว่า เฮ้ยเธอดูก่อนไหมว่าคนนี้มันเป็นยังไงอีกอย่างนะ มันอยู่คนละที่คนละทางด้วยนะ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยนะว่าพื้นเพเขาเป็นคนยังไง พ่อแม่เขาอยู่ที่ไหนหรืออะไรแบบนี้นะคะ เราอาจจะไม่รู้ตัวตนจริงๆเขาก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนนะคะ ไปเจอไปเจอมาว่าคนนี้นะคะ เออไม่ได้แบบว่าดีอย่างที่คิดก็ได้ นี่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่คนที่แบบใจดีทำบุญทำกุศลเนอะอืม แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เอ่อมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็ได้นะคะ แต่คุณอ่ะ เออเลือกที่จะไม่ฟังนะ แล้วก็เลือกที่จะฟังกับคนเนี้ยแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นก็เป็นไปได้ค่ะ เอ่อส่วนคนโสดนะคะ ยังคงทำงานไปเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้งานมันก็มันอาจจะมันอาจจะดีหน่อยตรงที่ว่าหาเงินอาจจะได้เยอะมากกว่าปกติก็ได้นะคะ แล้วก็เลยง่วนกับการเอ่อหาเงินนะคะ แล้วบางทีนะ ถ้าเกิดว่าเขาคนนี้นะคะเข้ามานะคะ แล้วให้คุณไปลงทุนทำอะไรนะคะ ต้องคิดให้ถี่ถ้วนค่ะ เพราะว่าการที่เขาลงทุนทำไปอ่ะ มันอาจจะได้กำไรหรือว่าอาจจะได้ไม่เท่ากับที่คุณต้องการนะคะ ดังนั้นการทำแบบในแบบที่คุณคิดในแบบที่คุณฝันเนี่ย มันน่าจะดีมากกว่านะ ส่วนใครที่ยังคงเจ็บกับเรื่องเก่าๆอ่ะ ต้องลุกขึ้นยืนได้แล้วค่ะ ลุกขึ้นขึ้นยืนปัด เอ่อ ปัดตรงเข่าได้แล้วค่ะนะ มันถลอกปอกเปลือกไปหมดแล้วนะ มัวแต่นั่งคุกเข่าร้องไห้อย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่ work แล้วนะคะ อาจจะต้องแบบว่า เอ่อ ทำ เอ่อ เขาเรียกว่า สตาร์ทใหม่เนอะ อืม แล้วก็ ถ้าถามว่าคนคุยเก่าเนี่ยจะกลับมาไหม ก็คงค่อนข้างยากค่ะที่จะกลับมานะคะ ถ้าถามว่าคนคุยเนี่ยที่เข้ามาคุยเนี่ยจะได้เจอไหม เออ กวางคิดว่าในช่วงนี้เขาก็อาจจะยังไม่ได้เจอกับคุณนะคะ คุณอาจจะไม่ได้เจอกับเขาเนอะ เขาอาจจะมีเรื่องงานเช่นเดียวกันค่ะ เข้ามาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะคะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่คำแนะนำนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ขอไพ่คำแนะนำหน่อยค่ะ ให้กับคนโสด อืม สิบถ้วย ดันเป็นสิบถ้วยอีก Hierophant เข้ามาอีกนะคะ เนี่ยแหละ มันค่อนข้างแน่ชัดนะคะ อันนี้อย่าลืมนะว่ามันเป็นดวงโดยรวม ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคนคนนั้นมัน คนคนนั้นเขาดีหรือเปล่านะคะ ให้ดูเป็นดวงส่วนตัวไป อาจจะมาติดต่อกวางก็ได้นะคะ เอ่อ ข้อมูลจะอยู่ด้านล่างนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน คนคนนี้ค่อนข้างอยู่ไกลจากคุณอยู่แล้วล่ะค่ะนะ ถามว่าจะเดินทางมาหาคุณไหม จะได้เจอไหม กวางคิดว่า เออ มีเกณฑ์นะ ถ้าเกิดไพ่มันมีคำแนะนำขึ้นมาอย่างเงี้ยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะ แต่ต้องระวังให้มากค่ะ มีไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะคะ แล้วมีไพ่พระขึ้นมาอีก อ่ะ ให้ดูแค่สองใบนี้ ไพ่สิบถ้วยขึ้นมานะ แสดงว่าอาจจะมีเขาคนนี้นะคะ ที่เข้ามาหาคุณเนี่ย เขาอาจจะมีใครสักคนซ่อนอยู่ก็ได้ เขาอาจจะมีครอบครัวซ่อนอยู่โดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ เออ เราก็มีไพ่พระนะคะ บางทีไพ่พระเนี่ยคือมาเตือนเนอะ ไพ่พระอาจจะบอกว่าตัวคุณนั้นอาจจะรู้แล้ว ตัวคุณนั้นอาจจะรู้แล้วอยู่ๆจับพลัดจับผลูไปรู้มานะคะ จากเพื่อนเนี่ยจากเพื่อนนะคะ แต่ก็ทำตัวเหมือนว่าเออไม่ฟังนะคะ ถ้าไม่ฟังดังนั้นไพ่พระขึ้นมาเตือนค่ะว่าเราต้องทำสิ่งที่ถูกต้อง นะคะ เลือกสิ่งที่ถูกต้องดีกว่าสิ่งที่ถูกใจนะคะ อืม อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรม อารมณ์ประมาณนี้เลยนะ อันนี้คือไพ่คำแนะนำค่ะ ไปแบบง่ายๆเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันค่ะสำหรับเอ่อความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มาดูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีไพ่ The World ค่ะ มีไพ่สองไม้นะคะ มีไพ่สิบเหรียญค่ะ แล้วก็ตามด้วย The Sun ค่ะ เอ่อใบสุดท้ายคือ Judgment นะคะ เอ่อดูเหมือนว่าคุณกับเขานะค่อนข้างห่างกันนะ อาจจะอยู่กันคนละที่คนละทางก็ได้ทำให้เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ตัวเขากับตัวตัวคุณนะคะอาจจะอยู่คนละประเทศเลยก็ได้นะคะ อยู่กันต่างถิ่นต่างแดนค่อนข้างไกลค่ะอ่ะมีไพ่ The World เข้ามาอีกนะคะ ก็อาจจะเป็นคุณคนที่ดีลอยู่ คุณดีลกับคนที่เขาเป็นคนต่างชาติก็ได้ ต่างถิ่นก็ได้ ต่างภาษาก็ได้นะคะ ตรงตรงนี้นะคะ กวางคิดว่ายังไงคุณกับเขาก็ต้องมาเจอกันจนได้แหละ เพราะมีไพ่ Judgment ขึ้นมา ไพ่ Judgment มันเหมือนเป็นไพ่เอ่อคามานะคะ เป็นไพ่ของกรรมนั่นเองนะคะ มันอาจจะมี destiny อะไรสักอย่าง มีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะคะ เออในเจอกันในรูปแบบไหนเนี่ยกวางไม่รู้นะคะ แต่ว่าเออมันมีไพ่เออสิบเหรียญขึ้นมานะอ่ะพูดในแง่มุมแรกก่อนนะคะสิบเหรียญตรงนี้อาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งก็ได้นะคะ ที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ มีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วตรงนี้มันอาจจะปิดเป็นความลับอยู่ เพราะว่าอะไรกวางดูจากไพ่ The Sun ค่ะ เพราะไพ่ The Sun เนี่ยมันเข้ามา ไพ่ The Sun เนี่ย อะไรอะไรที่คุณเคยสงสัย อะไรที่มันเคยปิดบังอยู่ อะไรที่มันซ่อนเร้นอยู่ อะไรที่มันอยู่ในที่มืดมิดนะคะ มันกำลังจะเปิดเผยค่ะ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าเขานั้นมีครอบครัวหรือเปล่านะคะ เขาอยู่กับใครหรือเปล่านะ เนี่ยค่ะ ไพ่ The Sun เนี่ยเป็นตัวบ่งบอกเลยค่ะว่าเร็วๆนี้คุณจะได้รู้ความจริงค่ะ เร็วๆนี้ความลับนั้นจะอยู่จะถูกเปิดเผยนะคะ โดยที่อาจจะแบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้ ความลับนี้มันอาจจะแบบ ปุ๊บขึ้นมา แล้วคุณก็จะได้รู้ความจริงนะคะ มีไพ่ The World นะคะ มีไพ่เออ สิบเหรียญนะคะ นั่นหมายถึงบางทีนะคะ คนที่ เอ่อคู่กันกับเขาเนี่ย หรือว่าตัวคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะอยู่ด้วยกันโดยที่แบบว่า เอ่อธารกำนันรับรู้ก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะอยู่กันแบบโดยที่ไม่ได้แต่งงานนะคะ อยู่กันไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม อ่า อาจจะเป็นในแบบนั้นก็ได้ แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ถ้าคุณคิดว่าเขามีปัญหา คุณ ถ้าคุณคิดว่าเขามีอะไรซ่อนเร้นอยู่ยังไง เดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นมาเองนะคะ อ่ะ มาดูอีกกรณีหนึ่งนะคะ กรณีนี้นะคะ ถามว่าความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนได้ไหม กวางก็คิดว่ามันมีสิทธิ์ชัดเจนขึ้นมาได้นะคะ เพราะคุณกับเขานะ อืม ไม่อยากให้เกิดเลยเนาะกรณีแรก <laughs> เพราะคุณกับเขานะคะมีผูมีความผูกพันมีเอ่อสายใยมีกรรมนะคะลิขิตนะให้มาอยู่ด้วยกันให้มาเจอกันอยู่นะคะแล้วตรงนี้ค่ะถามว่ามันสามารถจะเติบโตได้ไหมมาชัดเจนได้ไหมมันสามารถชัดเจนได้ค่ะนะคะสามารถชัดเจนได้นะมีสามใบนี้ก็สามารถชัดเจนได้แล้วค่ะอืมคุณอาจจะอยู่กันแบบว่าก่อนแต่งไปเลยนะคะฉันสามีภรรยานะคะแต่ว่าเอ่อก็ค่อนข้างจริงจังนะคะต่างคนต่างก็จริงจังซึ่งกันและกันแล้วบังเอิญนะคะมีเดอะซันเข้ามาอีกบางทีนะคะการที่คุณอาจจะได้ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะได้มาครองคู่กันได้มาเหมือนแบบเหมือนแต่งงานกันหรือว่าผูกข้อไม้คู่มือกันหรือเริ่มชัดเจนกันก็เหอะนะคะอาจจะเพราะว่าคุณมีเจ้าตัวเล็กมา อ่าอ่าฟังดีๆนะคุณอาจจะมีเจ้าตัวเล็กขึ้นมาก็ได้นะคะไพ่ The Sun คือหมายถึงน้องนะคะหมายถึงน้องเข้ามานะพออาจจะมีน้องเข้ามาก็เลยมันอาจจะต้องชัดเจนนะมันประมาณนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่คำแนะนำดีกว่าค่ะอืม อืม ในกรณีแรกอะค่ะคุณอาจจะไม่รู้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้นะคะว่าเขาอาจจะมีใครมามาแล้วก็ได้แต่ก็อย่างที่บอกนะคะพลังงานตรงนี้ค่ะอาจจะมีใครเตือนแล้วคุณก็ไม่ฟังแบบนี้ก็ได้หรือว่าตอนนี้ค่ะนะที่คุณคบคบอยู่แล้วเขากำลังจริงจังแต่เขาอาจจะมีด้านมืดบางอย่างที่มันคงปิดบังอยู่นะคะเออแล้วก็มีคนเตือนมีคนรู้จักเขาคุณก็คงยังไม่ได้ไม่ไม่ได้ฟังเขาสักเท่าไหร่นะอืม Hermit นะคะแล้วก็ เออเห็นไหมว่า เนี่ยตอนเนี้ยตัวคุณนั้นน่ะค่อนข้างระแวงมากๆนะคะแล้วอีกคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวค่ะนะแล้วก็เอ่อคนเนี้ยนะคะอาจจะมีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะเข้ามาหาเขาในชีวิตค่อนข้างเยอะดังนั้นนะคะถ้าอยากให้ชีวิตสงบสุขนะคะถ้าอยากให้ชีวิตสงบสุขต้องบางทีต้องเลิกละเลิกระแวงนะคะแล้วก็อาจจะต้องมาคุยกับกับเขาตัวต่อตัวนะคะคุยกันให้มันให้ให้แบบรู้เรื่องนะคะไม่ใช่ให้เขาแบบหนีปัญหาไปเก็บตัวหรืออะไรแบบนี้อันนี้สลับกันได้นะคะระหว่างคุณกับเขาก็สลับกันได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเอ่อของคนมีคู่กันค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะมีไพ่ Hierophant ค่ะมี Hermit นะคะมี Temperance ค่ะมี The World ค่ะมี Judgment ค่ะไพ่ไม่ได้หวือหวาอะไรมากเลยนะคะแต่เป็นไพ่ที่แบบว่า เออเหมือนบอกว่าถูกแล้วค่ะว่าคุณกับเขานะที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เพราะว่าเออมันมีกรรมลิขิตอยู่นะที่ทำให้ต้องมาเจอกันหรืออะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเรื่องอยู่ในเรื่องของโชคชะตา Destiny หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ เออ กวางเห็นว่ามีไพ่พระขึ้นมากับไพ่ Hermit ขึ้นมาอีกนะคะความสัมพันธ์ของพวกคุณบางทีอาจจะ ค่อนข้างที่จะไปแบบ ไปไปเรื่อยๆอะค่ะ <laughs> ไปไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่มันหวือหวามากนักนะคะ อาจจะแบบเรื่องบนเตียงอาจจะแบบค่อนข้างจืดชืดไปเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะร้างลามานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะ คู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่ต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างศาสนา เออต่างวัฒนธรรม แล้วก็อายุที่ต่างกัน นะ พอมีอายุที่ต่างกันมันมีแกปอะค่ะ พอมันมีแกปแล้วมันก็รู้สึกว่า เออ ชอบไม่เหมือนกัน เออ ชอบไม่เหมือนกัน กินไม่เหมือนกัน นอนไม่เหมือนกัน หรืออะไรแบบนี้ค่ะ มันค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรเนอะ แต่ว่ายังไงคู่คุณเนี่ย คู่เขาอะยังไงมันพระเจ้าสรรสร้างอยู่แล้วล่ะค่ะนะคะ มีทั้งไพ่พระ มีทั้งไพ่ Judgment นะคะ เออ เนี่ย แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ The World เนี่ย สองใบเนี้ยอาจจะบ่งบอกว่าตัวคุณนั้นกับตัวเขาตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะอยู่ห่างกันต่าง อยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เพราะว่าเออ The World อาจจะต้องไปทำงานนะคะ ใน ในที่ ที่ที่แบบอาจจะต้องกลับไปทำงานที่บ้านเกิดนะคะ แบบ headquarter อยู่ที่แบบสิงคโปร์ headquarter อยู่ที่ ยู เอส เอ อะไรแบบนี้นะคะ ทำให้ไม่ได้เจอกันนะคะ แล้วก็อาจจะแบบนานๆทีเจอกันทีแบบ temperance นะคะ เออ มันก็เลยต้องมีความอดทนอดกลั้นมากๆนะ ความอดทนอดกลั้นในคู่ของตัวเอง แล้วก็อดทนอดกลั้นในการอยากสิ่งต่างๆนะคะ ดังนั้นมีไพ่พระขึ้นมาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีไพ่ judgment ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ กวางอยากจะบอกว่านะคะ ถ้าคู่ของคุณนะคะ ค่อนข้างน่าเบื่อหรืออะไรแบบนี้ แล้วอยู่ที่ที่ไกลๆนะคะ อย่าไปหาอะไรที่มันแบบว่า เออความแบบความอยากชั่วคู่ชั่วคราวอะไรอย่างนี้ไม่โอเคนะคะ เพราะว่าไพ่ Hierophant ขึ้นมาเตือนค่ะว่า ว่าบางทีนะความลับมันอาจจะไม่ได้ <laughs> ความลับมันอาจจะไม่ใช่ความลับตลอดไปก็ได้นะคะ ความลับมันไม่มีในโลกเนอะ แล้ว Hierophant ขึ้นมา อย่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะคะ อย่าทำอะไรที่มันผิด เอ่อ ไม่ดี ผิดจริยธรรม ผิดศีลธรรมนะ อันนี้ก็คือมันเป็นการ มันเป็นคำแนะนำได้เลยนะคะ อยู่ในตัวเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามา มา มาต่อกันนะคะ กับกวางใช้ไพ่สำรับเดียวกันนี่แหละค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังในเรื่องราวของพลังงานก็สามารถ เอ่อ กอไปฟังได้นะคะ อยู่แรกๆ ตายแล้วพูดคำว่ากรอไปฟังได้ โอ้ย ดูแก่มากๆเลยนะคะ อืม ขออีกหนึ่งใบค่ะ ไพ่ลื่นมาก ไพ่ลื่นแล้วมันใหญ่กว่ามือกวางมาก อ่ะ นะคะ มาดูกัน นี่ค่ะไพ่ยังคงขึ้นมา King of Pentacles นะคะ แล้วก็สี่เหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งเหรียญ เอ่อ King of Pentacles นะคะ ก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างนิ่งนะคะ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ เดาใจได้ เอ้ย เดาใจยากนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ค่อยง้อคนนะคะ เป็นคนที่ ค่อนข้างแข็งทีเดียวนะคะ ค่อนข้างแข็งทีเดียว ดังนั้นเวลาจะบอกรักจะขอโทษเงี้ย ค่อนข้างยากมากๆเลย การที่คุย การที่คุณน่ะอยู่ห่างกันน่ะ มันก็ยากพอสมควรอยู่แล้วใช่ไหม ในการที่แบบคุยกันหนุ่งกันหนิงกันนะคะ เวลาอยู่ใกล้กันมันมีการ touching มันมีการแบบ เออ แบบได้มาสัมผัสได้อะไรอย่างนี้บ้าง มันก็ยังมีแบบ skinship ใช่ไหมคะ แต่ว่าการที่อยู่ไกลกันเนี่ย และด้วยความที่ต่างคนต่างอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ connect กันยากค่ะ ดังนั้นนะคะ กวางอยากจะให้พูดคุยกันมากๆเนอะ มันมีไพ่เอ่อ หนึ่งเหรียญขึ้นมานะคะ ลองเริ่มต้นดูนะคะ ลองเริ่มต้นดู เอ่อ มันจะดีนะคะ สี่เหรียญบวกกับหนึ่งเหรียญเป็นห้าเหรียญนะคะ ห้าเหรียญคือการการรู้สึกแย่ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้พูดไม่ได้คุยหรือว่าห่างกันนานๆน่ะ แน่นอนค่ะ มันมีความรู้สึกแย่อยู่นะ มันรู้สึกเหมือนแบบโดนทอดทิ้งเหมือนอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นเรามีอะไรมีความรู้สึกอะไรก็เราก็ต้องรีบพูดรีบคุยไปนะคะ อย่าให้มันจะต้องถึงขนาดว่าโห emergency แล้วนะคะอ่ะกวางฝากไว้นะคะ เอ่อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกด dislike กันเลยนะคะ ส่วนใครอยากติดตามที่ TikTok ก็สามารถติดตามได้ เอ่อ ในชื่อที่ว่า Kwang The Reader นะคะ ก็มีดูดวงฟรีใน TikTok นะคะ วันนี้กวางไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ